สวัสดีค่ะ คนวันพฤหัสบดีดวงรายสัปดาห์ 25 ถึง 31 ดวงดีดีอ่ะ ดวงดีดี นักรบย่อมไม่กลัวตายนะจ๊ะ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎ พระราชานั่งบัลลังก์กลางมหาสมุทรท่ามกลางคลื่นลมและมรสุมจิตใจต้องนิ่งนะ <coughs> คนวันพฤหัสบดี คิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง ทำจริงทำได้ประสบความสำเร็จ 1,000,000%เอาหัวเป็นประกันก็ลองสู้ดูดิ <coughs> เหนื่อยไหมเหนื่อย ดาบเนี่ยเอาไว้สู้ สมองสติปัญญากำลังกายกำลังใจจะทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าประสบความสำเร็จทำธุรกิจก็สำเร็จเรียนก็ประสบความสำเร็จสอบก็ประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่ผู้รู้กูรูให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เมตตาดูใบนี้สิจ๊ะเงินหล่นลงมาจากฟ้าในอีกความหมายหนึ่งไพ่หนึ่งเหรียญหมายถึงโอกาสที่จะมีเข้ามาแล้วเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานแล้วดีขึ้นหรือบางคนไม่ได้ย้ายหรอก แต่ เขาเห็นความเก่ง เขาเห็นศักยภาพจะบอกคนวันพฤหัสว่าอย่ากลัวมองเป็นความท้าทายเหมือนที่อาจารย์บอกไงนักรบย่อมไม่กลัวตายเขาเอาเงินเอางานเอาโอกาสเอาข้อเสนอมาให้เราจะโตขึ้นอย่ากลัว ถึงบอกไงนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์เนี่ยแสดงว่าปัญหาอะไรใดๆก็ตามแต่คุณแก้ได้หมดรับมือได้หมดทุกๆอย่างที่มีเข้ามาฝ่าฟันได้ความสำเร็จ ลาภ ยศสรรเสริญเงินทองชื่อเสียงรอคุณอยู่แล้วที่สำคัญคุณจะได้รับการยอมรับเพราะทุกคนเชื่อฝีมือเงินหล่นลงมาจากฟ้าถูกหวยรางวัลใหญ่ไพ่ใบเนี้ย <coughs> มันหมายถึงเงินก้อนอะโชคลาภฟลุกถ้าไม่ได้หมายถึงการถูกหวยแสดงว่ามันต้องมีการแบ่งปะรอโบนัสได้โบนัสก้อนใหญ่ว่ะโหยรอบนี้โบนัสได้เยอะกว่าปีที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนได้ของมีค่าของขวัญของรางวัลหรือมีอะไรพิเศษพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความหมายของไพ่การเงินน่ะดีมากนะมันมีทั้งความเก่ง เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วมันก็มีความเฮงที่เบื้องบนให้เงินให้โชคให้ลาภเราแบบฟลุกๆอาจารย์แนะนำนะในเมื่อลาภยศสรรเสริญเราดีอ่ะ <coughs> นี่ค่ะท้าวเวสสุวรรณ อาจารย์แนะนำป้องกันผีป้องกันภัยให้ลาภให้ยศให้สรรเสริญป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเสริมอำนาจบารมีเสริมดวงการเงินด้วยนะท้าวเวสสุวรรณอ่ะขอได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่ควรจะขอก็คือเรื่องของความรักนะชุดละ239 บาทแถมถุงกำมะหยี่สวยๆให้เลยของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางเด้อวอลเปเปอร์ <coughs> ใครอยากได้ก็ออกแบบได้นะ239 บาทเริ่มต้นนะออกแบบได้เองอยากมีชีวิตแบบไหนบอกได้จัดให้เป็นเครื่องรางที่เป็นที่พึ่งทางใจนะย้ำสำหรับวอลเปเปอร์เด้อใส่ชื่อตัวเราในผลงานได้อาจารย์แถมฟรีเลขมงคลให้เรื่องของความรัก <coughs> ความรักนิ่งๆ แสดงว่าอารมณ์ค่อนข้างนิ่ง ชินกับนิสัยสันดานของกันและกัน <coughs> มันเลยไม่ได้มีปัญหา มันไม่ได้มีอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของไพ่แบบนี้คนที่มีแฟนแล้วก็ยังหนักแน่นยังมั่นคงซึ่งกันและกันไม่หวั่นไหว ส่วนคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายโดดเด่น 1 พ่อม่ายแม่ม่าย 2 ต่างชาติต่างภาษาโดดเด่น ส่วนใครที่จะเอาดีในเรื่องของการทำอะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์การพยาบาลช่วงนี้โดดเด่น หรือผลิตภัณฑ์หรืออะไรที่เกี่ยวกับการรักษาการดูแลสุขภาพ อยากจะเริ่มต้นก็สามารถทำได้ ช่วงนี้ไปทำบุญถวายน้ำดื่มเสริมดวงแล้วอย่าลืมขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณกับอีกอันนึงก็พญานาคได้เหมือนกันเสริมได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีโอกาสเข้าวัด หรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรืออีกบางคน <laughs> มีโอกาสเข้าโรงพยาบาลนะ แต่ไม่ได้เจ็บป่วยร้ายแรงอาจจะเป็นการตรวจการเช็คระวังน้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วก็ระวังเรื่องของหูอื้อหรือปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำและของเหลวภายในร่างกายนะ ดูดวงทักมา อยากได้ท้าวเวสสุวรรณอยากได้บอลเปเปอร์ทักมาค่ะ สวัสดีค่ะ